ช่วงนี้ได้เห็นภาพของชาวนาจากหลายๆจังหวัดปิดถนนเพื่อประท้วงรัฐบาลนะคะที่ไม่มีเงินจ่ายให้ชาวนาหลังจากที่นำข้าวเข้าโครงการรับจำนำข้าวไปแล้วอาจจะเกิดคำถามว่าต้นตอจริงๆของปัญหาโครงการรับจำนำข้าวคืออะไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์คะตอนนี้คนอาจจะมองว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ยขาดสภาพคล่องจริงๆต้นตอของปัญหาคืออะไรคะ
ครับวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องนี้แหละครับเพราะรัฐบาลบอกว่าตอนนี้ขาดสภาพคล่องก็จะขอชักเงินจากตรงนั้นตรงนี้นะครับมาโปะไว้ก่อนเพื่อให้โครงการดำเนินต่อไปได้มีสตังค์ไปจ่ายชาวนาได้แต่เราจะมาดูกันนะครับว่าต้นตอของปัญหาจริงๆของเรื่องจำนำข้าวคือเรื่องอะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับก็จะมีข่าวบอกว่าชาวนามาทวงเป็นแสนล้านนะครับที่รัฐบาลค้างอยู่นะครับโดยรัฐบาลก็จะพยายามจะโยกเงินนะครับเงินกู้ 140,000 ล้านมาจากแหล่งตรงนั้นตรงนี้นะครับหรือจะไปเอากองทุนนั้นกองทุนนี้ให้ไปฝากเงินกับธกส.เพื่อให้ธกส.เอาเงินไปจ่ายชาวนา แต่ว่าวิธีการแบบนี้จริงๆแก้ไขปัญหาได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ภาพนี้นะครับก็จะอธิบายเงินที่ไหลเวียนในโครงการจำนำข้าวนะครับจากชาวนานะครับชาวนาเอาข้าวเปลือกนะครับไปขายให้โรงสีซึ่งโรงสีไปขายต่อรัฐบาล ชาวนาก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าใบประทวนนะครับมา1ใบเอาใบประทวนใบนี้นะครับไปขึ้นเงินกับธกส.ธกส.ก็จะจ่ายเงินออกมาถ้าเป็นสภาพปกติธกส.มีสตังค์พอชาวนาก็ได้รับเงินไปนะครับ
ค่ะ
โดยปกตินะครับถ้ารัฐบาลได้ข้าวไปแล้วนะครับจากโรงสีเอาข้าวไปขายต่อรัฐบาลก็ได้เงินคืนมารัฐบาลก็เอาเงินนั้นไปใส่ให้ธกส.ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเงินที่ได้มานะครับจากการขายข้าวไม่เพียงพอสิ่งที่ต้องทำก็คือรัฐบาลก็ต้องหาเงินจากแหล่งอื่นสุดท้ายถ้าหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วต้องดำเนินโครงการก็ต้องหาเงินจากพวกเราผู้เสียภาษีครับรัฐบาลต้องเก็บภาษีรูปใดรูปหนึ่งนะครับมาโปะเข้าไปเพื่อไม่ให้ธกส.มีปัญหาเอาเงินไปจ่ายให้ชาวนาได้
ปัญหานี้อยู่ที่ข้าวจำนวนมหาศาลที่อยู่ที่รัฐบาลเนี่ยไม่มีการนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้รัฐบาลใช่ไหมคะ
ก็เอาไปขายได้บางส่วนนะครับแต่ก็ขายขาดทุนและอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยก็คือจุดนี้ครับจุดที่รัฐบาลรับซื้อข้าวกับจุดที่รัฐบาลขายข้าวเป็นจุดที่เชื่อกันว่ามีทุจริตคอร์รัปชันมีการรั่วไหลอยู่เยอะมากนะครับทำให้เงินตกถึงรัฐน้อยกว่าที่ควรจะเป็นไปมากมายครับ
ค่ะซึ่งเป็นการพิจารณาของปปช.ที่ออกมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ครับถ้าเกิดดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับคือดูโครงการจำนำในฤดูกาลปี 2556 ถึง 2557 นะครับจริงๆไม่ได้มีการทำบัญชีของโครงการอย่างเป็นระบบแต่ถ้าจะมีการทำบัญชีก็พบว่ารัฐบาลมีภาระนะครับที่ต้องจ่ายเงินให้กับชาวนาเพราะรับข้าวชาวนามาแล้วเป็นมูลค่า 124,000 ล้านบาทเป็นภาระที่ติดอยู่กับชาวนาต้องจ่ายออกไปนะครับแต่ว่าคาดกันนะครับว่าปีนี้นะครับรัฐบาลจะขายข้าวในช่วงนี้นะครับได้เพียงประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ล้านบาทนะครับจากการคำนวณของอาจารย์นิพนธ์
ค่ะ
พัวพงศกรนะครับ ก็แปลว่ายังขาดเงินนะครับที่ยังจะต้องหามาอีกเป็นแสนล้านบาทส่วนนี้รัฐบาลพยายามหาจากแหล่งต่างๆมาหมุนเวียนนะครับเช่นมีข่าวว่าเดี๋ยวเอาเงินจากประกันสังคมให้มาฝากไว้กับธกส.ธกส.จะได้มีสภาพคล่องเอาสภาพคล่องไปจ่ายออกไปได้หรือเอาเงินจากกองสลากบ้างหรือให้รัฐวิสาหกิจนะครับที่จะกู้ทำโครงการโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ชะลอการกู้ไว้ก่อนยังไม่ต้องทำเพื่อให้ธกส.มีเม็ดเงินนะครับที่จะไปกู้ได้ทำให้หนี้ของรัฐบาลโดยรวมไม่ใหญ่เกินไปเหมือนกับธุรกิจนะครับทำอยู่ได้แต่ว่าหมุนเงินไม่ทันก็ต้องเสริมสภาพคล่องโดยการชักเงินจากที่นั่นที่นี่มาใส่เข้าไปแต่จริงๆนะครับปัญหาของโครงการรับจำนำข้าวมันมากกว่าเรื่องของการขาดสภาพคล่องครับถ้าเราดูผลการดำเนินการของโครงการที่ผ่านมานะครับตลอดฤดูกาล 2554 55 นะครับแล้วก็ปี 2555 2556 นะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าจะพยายามทำบัญชีกันนะครับก็จะปรากฏว่ารัฐบาลนะครับจ่ายเงินซื้อข้าวจากชาวนาไปแล้ว700,000 ล้านบาทนะครับ แต่ขายข้าวได้เพียง 150,000 ล้านบาทแถวๆนั้นนะครับ ยังขาดไปอีกประมาณ 500,000 กว่าล้านบาทส่วนนี้รัฐบาลต้องไปกู้มานะครับเพื่อมาถมส่วนต่างที่มันขาดไปแล้วก็เป็นการกู้จนเต็มวงเงินที่จะสามารถทำได้แล้วจึงไม่สามารถกู้ได้อีกโครงการนี้บอกอะไรกับเราครับจริงๆแล้วถ้าเราเห็นนะครับว่าดำเนินการมาตั้งหลายปีมีรายจ่ายมหาศาลมีรายรับนิดเดียวที่เหลือต้องไปกู้มาคือโครงการที่ขาดทุนเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ล้มละลายตั้งแต่เริ่มโครงการแล้วนะครับเพราะว่าซื้อแพงแต่ว่าขายถูกแล้วก็ยังมีการรั่วไหลเยอะมากนะครับในขั้นตอนการซื้อข้าวการขายข้าวต่างๆโครงการจำนำข้าวจึงเป็นโครงการที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยมากมายนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นการผลาญงบประมาณมหาศาลนะครับทำลายตลาดข้าวเพราะรัฐบาลกลายไปเป็นผู้ผูกขาดการซื้อข้าวผู้ผูกขาดการขายข้าวนะครับและในที่สุดก็ทำให้ตลาดส่งออกข้าวของไทยเสียหายไปด้วยมีการทุจริตคอร์รัปชันมากมายเพราะว่ารัฐดันเข้าไปเป็นผู้ซื้อข้าวเองผู้ขายข้าวเองที่สำคัญก็คือไม่ใช่โครงการที่จะสามารถช่วยชาวนาได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับเพราะการช่วยชาวนานั้นคงต้องเป็นการช่วยทำให้ชาวนามีผลผลิตได้ดีจริงๆขายได้ราคาดีจริงๆตามกลไกของตลาดที่เป็นอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้มากันขนาดนี้แล้วจะมีทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ยังไงคะอาจารย์รวมถึงระยะยาวด้วย
เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับเพราะโครงการใหญ่ระดับนี้แปลกใจครับทำธุรกิจเป็นหลายแสนล้านนะครับไม่มีบัญชีอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ควรจะต้องแก้ไขกันไม่ใช่ว่าจะแก้ไขโดยเอา
ค่ะ
เงินที่มีอยู่นะครับถมเติมไปเรื่อยๆยิ่งถมเติมไปเรื่อยๆในที่สุดเช่นไปลากเอาธนาคารกรุงไทยมาไปลากเอาธนาคารออมสินมาหรือไปลากกองทุนไหนมาสุดท้ายรัฐบาลก็จะมีภาระที่ต้องชดเชยการขาดทุนของธนาคารหรือกองทุนต่างๆเหล่านั้นพูดง่ายๆก็คือโครงการเดียวจะลากจะพาประเทศ
ค่ะ
องค์กรต่างๆธนาคารต่างๆของรัฐเนี่ยเจ๊งกันไปตามๆกันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเลิกคิดที่จะกู้มาโปะโครงการที่ขาดทุนแต่ว่ารัฐบาลก็ยังมีภาระนะครับมีหนี้อยู่กับชาวนาก็ต้องใช้หนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆลดโครงการพยายามจะปิดบัญชีลงให้ได้นะครับเลิกโครงการไปถ้าอยากจะช่วยชาวนาสุดท้ายในระยะยาวต้องไปช่วยเรื่องของการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้ดีขึ้นนะครับและต้องมีการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการนี้ซึ่งเชื่อกันว่ามีอยู่มากมายมหาศาลนะครับควรจะต้องมีการเรียกค่าเสียหายนะครับจากผู้ที่กระทำความผิดเอาเงินบางส่วนกลับคืนมาให้กลับมาเป็นเงินของประชาชนนะครับในอนาคตนะครับการจะทำโครงการใหญ่ๆโตๆแบบนี้ไม่ควรจะใช้กลไกธนาคารต่างๆของรัฐไปทำเพราะมันเป็นกลไกที่ไม่ได้มีการขออนุมัติขอขั้นตอนนะครับตามกลไกของระบบรัฐสภา ถ้าจะทำโครงการอื่นๆยังต้องไปทำงบประมาณไปขอต่อสภาแต่โครงการจำนำข้าวไปใช้บัญชีของธกส.ไปใช้บัญชีของหน่วยงานต่างๆไม่ได้ผ่านรัฐสภาพิจารณาตั้งแต่ต้นและจึงเป็นบัญชีของโครงการที่บานออกแล้วบานออกอีกขาดทุนแล้วขาดทุนอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ามองจากมุมชาวนาโครงการจำนำข้าวก็มีส่วนทำให้ชาวนามีรายได้เป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้จะทำความเข้าใจกับชาวนาโดยเฉพาะกลุ่มที่ออกมาประท้วงยังไงดีคะอาจารย์
ครับ สำหรับงวดนี้นะครับถึงอย่างไรก็ตามรัฐบาลมีภาระนะครับในการต้องใช้หนี้ต่อชาวนาไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลเอาข้าวชาวนามาแล้ว
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องหาเงินจากทางใดทางหนึ่งแหละครับแต่ขอให้ใช้วิธีที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเอาเงินมาใช้ชาวนาและหวังว่าเมื่อเห็นความยากลำบากของโครงการแบบนี้อีก รัฐบาลจะไม่เดินหน้าโครงการนี้ต่อไปอีกในอนาคตนะครับที่ผ่านมาเคลียร์บัญชีกันก็แล้วกันไป
ค่ะ
เอาคนผิดมาลงโทษแต่ในอนาคตขอให้เลิกทำอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ชะลออย่าให้เกิดความเสียหายจนใหญ่โตขนาดนี้อีกนะครับ
ค่ะเป็นโครงการที่กำลังส่งสัญญาณอันตรายอย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวมนะคะสำหรับโครงการรับจำนำข้าวค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สมเกียรติมากค่ะ
คุณครับ